ขราบวันนี e ้นะครับม <play änd ress ED> ีปัญหานะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ว่านะครับเมื่อนะครับพ่อแม่นะครับได้มีการนะครับโอนทรัพย์สินของตนเองไปแล้วนะครับซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หานะครับให้แก่ลูกไปแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยนะครจะสามารถนะครับถอนคืนการให้นะครับได้หรือไม่อย่างไรครับกรณีนี้นะครับตามนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับได้นะครับอ้อกาหนดไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการให้นะครับซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หาเลยนะครับการให้นี่นะครับการให้เนี่ย การให้ในกาสมบูรณ์นะครัะต่อเมื่อได้มีการส่งมอบทรัพย์ที่ผู้ให้ให้แก่ผู้รับนะครับคือถ้าเป็นเงินหรือว่าเป็นทอนะครับซึ่งทางกฎหมายเขาเรียกว่าอาทรัพย์ซึ่งเคลื่อนที่ได้นะครับเป็นสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับการให้นะครับจะสมบูรณ์ต่อเมื่อได้มีการส่งมอบแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นทรัพย์นะครับซึ่งกฎหมายกําหนดไว้เป็นลักษณะพิเศษนะครับการให้นจะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อได้มีการนะครับทำเป็นหนังสือแล้วเราจะเปลี่ยนจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเช่นครับ บ้านหรือที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับพ่อแม่นะครับไม่มีการให้ไปแล้วนะครับต่อมาแล้วก็การที่จะนะครับถอนคืนกันให้นะครับเพราะสาเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับอย่างนี้นะครับกฎหมายนะครับเขาว่ากาหนดไว้นะว่านะครับเออทรัพย์สินนะครับซึ่งได้โอนไปให้นะครับลูกไปแล้วนะครับย่อมเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกนะครับลูกย่อมนํำสามารถนําทรัพย์สินดังกล่างๆไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่แล้วก็ตามนะครับถ้านะครับลูกนะครับมีการประพฤติในลักษณะที่เขาเรียกว่าประพฤติในเลขนะครับพ่อแม่นะครับย่อมสามารถที่จะถอนคืนกันให้เพราะเหตุที่ ผู้รับนะครับพืชในละคนได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าเหตุนะครับของนะครับการประพตชในละคนนะครับมีอย่างไรบ้างนะครับการประพติในละคนนะครับอันเป็นเหตุนะครับให้นะครับผู้ให้นี่ยนะสามารถเนี่ยถอนคืนกันให้นะครับก็จะมีอยู่3กรณีนะครับกรณีแรกนะครับเป็นกรณีที่นะครับผู้รับเนี่ยนะฮะได้มีการประทุษลายผู้ให้นะครับเป็นความผิดได้แรงทางอาญานะครับอย่างเช่นนะครับผู้รับเนี่ยนะฮะได้มีการทำลายร่างกายะผู้ให้นะครับ ซึ่งการทำร้ายร่างกายนะครับอาจจะไม่ต sì ้องถึงขนาดเป็นอันตรายสาหัสนะครับอาจเป็นแค่ได้รับอันตรายแก่กายนะครับกรณีเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการหลบพิษที่วีดีนะครับแล้วก็สามารถถอนคืนกันให้ประเหตุผลนคุณได้นะครับกรณีที่2นะครับกรณีที่2เป็นเรื่องของนะครับการที่ผู้รับนะครับได้มีการนะครับทำให้ผู้ให้นะครับเสียชื่อเสียงหรือว่าเป็นการมีธรมบัติอย่างแรงนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับไม่ต้องถึงขนาดว่าเป็นความผิดทางอาญานะครับจ่หาขี้หน้าถิงฐานานุรูปของผู้ให้แล้วนะครับผู้รับไปว่าเก่าว นะครับทำให้เป mm ็นการลดคุณค่ากรณีสุดท <ối> right? ้ายนะครับเป็นกรณีที Armed ่นะครับทางผู้รับนะครับไม่ช่วยเหลือให้สิ่งของอาจจะเป็นนะครับแก่ยการยังชีพนะครับเมื่อนะครับผู้ให้นี่นะครับเป็นผู้ยากไหลเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้รับนะครับอยู่ในฐานะที่จะให้ได้พูดง่ายๆคือกรณีนี้นะครับเป็นเรื่องของนะครับผู้ให้นะครับได้มีการให้นะครับทรัพย์สินโดยส่วนใหหากผู้รับนะฮะแล้วต่อมาเนี่ยยากจนลงนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผู้รับนะครับผู้รับเนี่ยได้บอกปัดไม่ความช่วยเหลือนะครับ ทั้งสามกรณีดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการประพฤติในละคนนะครับที่นะครับผู้ให้เนี่ยสามารถถอนคืนการให้เข้าเขตในละคนได้นะครับดังนั้นแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยนะครับไม่มีการให้โดยเสรีหาทรัพย์สินคืนรูปไปแล้วนะครับการที่จะถอนคืนการให้ได้นะครับเข้าเขตในการประพฤติในละคนทั้งสามกรณีดังกล่าวนะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับถือว่าหากท่านนะครับต้องการเนี่ยได้รับคําปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายนะครับท่านสามารถโทรไปที่นะครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดไอการสายด่วนนะครับสำนักงานไอการด นะครับความรู้จักนะครับให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรืหนาแก่ท่านนะครับวนนัีสวัสดีครับ